สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ มาดูคู่บน มาทุกงวดนะครับ แม่นสุดสำหรับสูตรตัวนี้นะครับ คิดว่าคงจะไม่ล่มนะครับเพราะเราใช้ตัวแทนตัวเกิดเลยนะครับคือ เอาตัวเดียวบางทีมันไหลนะครับก็ลองมาตามดูสักหน่อยนะครับสำหรับคู่บน ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายครับ คุณครับก็มาเริ่มกันอีกแล้วนะครับ สำหรับแนวทางต่างๆนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับกระผมนั่นนะครับก็ว่ามีช็อตเด็ดด้วยนะครับถ้าว่าช็อตเด็ดแล้วมันมั่นใจนะครับถ้าไม่มีช็อตเด็ดแล้วท่านก็คงเห็นนะครับเมื่องวดที่แล้วถึงแม้จะขึ้นโลโก้นะครับ ถ้าเราเอานะครับหนึ่งหกกับสองหกนะครับหรือศูนย์สองหกเพราะมันเป็นเลขพศที่เหยียบย่างเข้ามาใหม่นะครับคุณครับเราก็ใกล้เคียงนะครับบางทีท่านอาจจะตัดถูกนะครับ และแล้วก็พลาดนะครับ สูตรตัวนี้นะครับก็นี่นะครับเราใช้ตัวแทนตัวเกิดนะครับบางสูตรนี่คุณครับเราชี้แจงมากไม่ได้จริงๆนะครับเขาจะ เลขมันออกไม่รู้ว่าอะไรนะครับบางทีมันลดแต้มเดียวเพิ่มแต้มเดียวอยู่เรื่อยนะครับทีนี้เรามาใช้ตัวแทนกักเลยนะครับอย่างเช่นตัวบนนี่เห็นไหมครับเนี่ยสี่กับเก้าสูตรตัวล่างนะครับคือสูตรย้อนงวดนะครับอันนี้นะครับสูตรตัวบนนี่ยัง ก็เก็บไว้ก่อนนะครับคุณครับบางท่านก็อยากจะถามว่ามันมาจากตัวไหนนะครับ ก็ขอให้มันถูกก่อนแล้วกันนะครับมีที่มาแน่นอนนะครับอ่าสี่เห็นไหมครับเนี่ยมันชนนะครับเป็นเลขวิ่งได้เลยนะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับงวดแรกออกไปที่หกสี่สี่นะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมาเลยนะครับอ่านะครับมันออกอะไรนะครับ ตัวนี้ระวางสี่หมดเลยนะครับเนี่ยระวางสี่นะครับเป็นตัวอย่างแล้วงวดถัดมาเราเดินเลยนะครับก็คือแค่นี้เองนะครับวางสี่หมดนะครับสี่ สี่ ก็นะครับคุณครับเสียดายนะครับห้ากับหกนะครับเราจับเจ็ดศูนย์อยู่แล้วทีเดียวนะครับมันก็เจ็ด ศูนย์เจ็ดมันก็เจ็ดศูนย์หกสักกันมานะครับ เออเราได้อะไรครับตัวนี้แปด ตัวแทนก็คือสามนะครับเนี่ยมันมาตัวหนึ่งนะครับส่วนตัวล่างสองกับเจ็ดเลขย้อนงวดนะครับเนี่ยเราก็จับเป็นสองชุดใช่ไหมครับและเราก็ถูกนะครับก็ไม่ต้องปากกาแดงนะครับปากกานี้เลยนะครับ อ่ามันออกไปที่อะไรครับตัวนี้ ออกไปที่ อ่าเก้า เจ็ดแปดนะครับก็ถูกนะครับในหน่วยสิบคือเราจับสี่ชุดไว้นะครับคุณครับสี่ชุดเพราะตัวแทนตัวเกิดนี่มันรู้สึกมันจะจับง่ายดีนะครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมาอีกนะครับ อ่าเราพอวางสี่แล้วนะครับเราได้เก้านะครับ เก้ากับสี่อ่านะครับเก้ากับสี่ เก้ากับสี่นะครับ แล้วตัวล่างเราหกกับหนึ่งใช่ไหมครับนี่เลขย้อนงวดนะครับมันก็ออกมันก็ถูกอีกนะครับเนี่ยมันถูกแบบนี้นะครับหลังจากถูกเจ็ดแปดแล้วก็ยังถูกเก้าหกนะครับ ก็จับสี่ชุดนะครับมันก็ออกไปที่ หก เก้า หก อ่าแบบนี้นะครับสูตรบางสูตรนะครับคุณครับก็กระผมนั้นพยายามจริงๆนะครับ เอาแนวทางมาให้คุณคุณได้ พิจารณากันนะครับ ได้อะไรครับสาม กับแปดอย่างเงี้ยนะครับเลขนะครับถ้าไม่มีสามไม่มีแปดเนี่ยเราก็คง <laughs> จะคิดลำบากกันนะครับคุณครับเพราะว่าเอาเลขสูตรแบบนี้มาเลย แล้วมันมันได้เลขวิ่งดีนะครับเราได้ตัวไหนก็แล้วแต่เราสามกับแปดเข้าไปเสียบเลยนะครับคุณครับมันก็ออกครับออกไปที่อะไรครับตัวนี้ ออกแปดสองตัวนะครับเนี่ยแปดสองตัวแปดเก้า แปด ครับออกแปดเก้าแปดนะครับ หลังจากที่ออกอะไรครับเนี่ย หกเก้าหกนะครับแล้วก็มาออกแปดเก้าแปดครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเนี่ยบางครั้งมันได้สองตัวแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับมาเมื่อเราได้สองตัวอันนี้นะครับดูนะครับเราได้อะไรครับหก กับหนึ่งอ่าตัวล่างนี่มันเก้ากับสี่อ่าใช่ไหมครับเนี่ยเราก็จับสองชุดนะครับจับสองชุดอ่าสี่ชุดนะครับมันก็ออกตัวนี้นะครับออกที่หนึ่ง สี่นะครับ ท่านก็คงมีใบนี้ใช้อยู่แล้วนะครับเนี่ยนะครับมันก็เอ่อมันก็ถ้าว่าเลขไม่เบิ้ลนี่ชัวร์แน่ๆนะครับมันออกอะไรครับหนึ่ง สี่ ห้านะครับตัวนี้เราก็จะตัดออกไปเลยเพราะเราได้หนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่ง หนึ่งกับสี่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หกกับเก้าอ่าอย่างเงี้ยนะครับคุณครับมันก็เหลือน้อยนะครับผลปรากฏมันออกอ่าเลขอ่าชุดนี้มันจะมีเลขสลับหลักนะครับคุณครับเนี่ยหนึ่ง ห้า สี่นะครับแต่มันออกที่ หนึ่ง สี่ ห้านะครับเราได้สองตัวก็ใช้ใบนี้นะครับคุณครับถ้าเราใช้ตัวเดียวก็ต้องสูตร ให้แม่นๆสูตรอัจฉริยะสูตร ที่เราตัดออกมาจากของจริงพันหลักนั่นแหละครับก็คือสูตรอมตะ ดูงวดถัดมานะครับ เลขออกที่เบิ้ลอีกแล้วนะครับเราได้อะไรครับสองกับเจ็ดเนี่ยนะครับคุณครับสองกับเจ็ดนะครับมันออกสองตัวบนนะครับแล้วมาดูตัวล่างเห็นไหมครับเนี่ยมันขาดสองกับเจ็ดเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับคุณครับเพราะยังไม่ผิดอย่างเงี้ยนะครับเอาตัวแทนตัวเกิดนะครับสูตรพัฒนาใหม่นะครับ ออกไปที่สอง ห้า สองบางทีนะครับเราจับสอง สองเอาไว้บ้างนะครับคุณครับมันก็ถูกนะครับเนี่ยมันออกสอง สองนะครับเนี่ยสอง สองล่างด้วยนะครับอย่างนี้เลยเออนะครับ อ่าแล้วก็มาดูว่าถัดมาอีกนะครับ สามกับแปดเนี่ยคุณครับเนี่ยเราถูกสองตัวอีกแล้วนะครับเลขเขาออกที่อะไรครับเนี่ยเก้าแปดห้านะครับอ่าแปดเก้าห้าเราได้สองตัวใช่ไหมครับเนี่ยเราได้สองตัวเพราะเราจับนะครับก็สาม เก้า สาม สี่นะครับ แปด เก้า นะครับแปด สี่อย่างนี้นะครับมันเป็นเลขสี่ชุดนะครับแล้วเราก็นะครับดูใบเลขของเราอ่านะครับมันออกไปที่อะไรครับ อ่าแปดเก้าห้ามันก็ต้องถูกแน่นอนนะครับในในชุดตัวนี้คือเราดึงออกมาก็จะเหลือเลขเพียงไม่กี่ชุดนะครับคุณครับถ้าเราเอาตัวเดียวมันสามสิบหกตัวถ้าเราได้สองตัวมันก็ลดลงไปเหลือสิบประตูแค่นั้นเองนะครับมันออกที่อ่ามันจะเข้าโต๊ะนะครับห้าเก้าแปดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยห้าเก้าแปดนะครับงวดนั้นเราถูกโต๊ะนะครับเราไปเอาห้าแปดเก้าเลขมันออกตัวท้ายนะครับคืออย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็มาดูงวดเพิ่งผ่านไปนะครับ เราได้อะไรครับ ศูนย์กับห้าอ่านะครับศูนย์กับห้ามันออกศูนย์นะครับออกศูนย์นะครับเนี่ยเราเอาตัวแทนตัวเกิดมาอย่างนี้เราไปเนี่ยเห็นไหมครับนี่เราไปชอบห้าเพราะห้ามันวิ่งมันไหลเป็นหกคุณครับนี่นะครับมันก็ได้คู่ คู่โตของเขานะครับคือเราจับไว้สองชุดใช่ไหมครับก็ศูนย์เจ็ด อ่าแล้วก็ห้าเจ็ดแล้วก็ไปจับห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ไปจับหนึ่งเจ็ดไปนู่นนะครับคุณครับอ่าแล้วก็มาดูในใบเล็กของเรานะครับใบนี้เห็นไหมครับเนี่ยเมื่อเข้าอย่างนี้นะครับเนี่ยสลับหลักนะครับก็ศูนย์หกเจ็ดเพราะเราได้สองตัวแล้วเนี่ยเราก็จับเลยนะครับอย่างนี้จัดไปเลยนะครับก็คือเหลือเป็นข้อสังเกตได้เลยเหลือไม่กี่ชุดนะครับเหลือสิบกว่าชุดนี่เราถูกชัวร์เลยนะครับในใบนี้ถ้าไม่เบิ้ลนะครับพูดถึงว่าไม่เบิ้ลไม่หามนะฮะอ่า อ่าเลขตัวนี้ออกอ่ายังไม่ได้เขียนเนี่ยแปด แปดเก้าห้านะครับแปดเก้าห้า เมื่อที่ผ่านไปนะครับมันก็เจ็ดศูนย์หก สูตรอมตะของเราเนี่ยคุณครับแม่นะครับ เอาเถอะนะครับคุณครับอีกไม่นานหรอกนะครับงวดนี้นะครับ สอง กับเจ็ดอ่านะครับสองกับเจ็ดตัวล่างมันสามกับแปดนะครับอ่าเราจับเอาไว้สองชุดก่อนเลยนะครับคุณครับ รู้สึกจะเป็นเข้ากับช็อตเด็ดเลยนะครับงวดนี้นะครับอ่าได้อ่านะครับตามหน่อยนะครับงวดนี้นะครับอาจารย์รู้สึกจะค่อนข้างนะครับค่อนข้างจริงๆนะครับค่อนข้างจะมั่นใจเหลือเกินนะครับเลขตัวนี้นะครับจะทำให้ดูนะครับมันมีทั้งสี่ชุดเลยนะครับที่มันตรงกันอย่างงวดที่แล้วเห็นไหมครับเก้ากับหนึ่งก็กลับหัวก็เราเรียนอยู่แล้วนะครับว่า <laughs> นะครับ สอง สอง สามนะครับพอสอง สองตัว สอง สามนะครับ แล้วทีนี้ก็เจ็ดนะครับ เจ็ด แปดกับเจ็ด สามนะครับก็เลขแค่นี้นะครับคุณครับมันเลขตัวนี้นะครับถ้าหนึ่งของเรามาจริงนะครับในสูตรนั้นนะครับเราหนึ่งมาเสียบได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ไม่ไม่กล้านะครับเราต้องฟันธงจริงๆนะครับคุณครับเนี่ยตอนนี้เราใช้เลขแบบนี้มันดีนะครับมันมันคือแม่นะครับมันก็น่าสนใจนะครับเพราะใช้ตัวแทนตัวเกิดเอาดีกว่านะครับอ่านะครับแล้วจะหาเลขวิ่งแบบจริงๆจังๆกระทบกันตั้งกี่สูตรเก้างวดที่แล้วนะครับ ผลปรากฏนะครับกลับหัวเป็นหกเลยนะครับแทนที่เก้าจะต้องเป็นสี่ก็ไม่มานะครับอย่างเงี้ยเก้ากับสี่เห็นไหมครับไม่มาตัวแทนตัวเกิดด้วยนะครับงวดนี้เราลองจัดตัวแทนตัวเกิดอย่างนี้จะอยู่อีกหรือไม่นะครับ อ่าก็ลองลองพิจารณาดูนะครับคุณครับ เลขมีที่มาที่มาแน่นอนนะครับ ส่วนตัวล่างนี่ก็ยังเลขข้ามข้ามปีแล้วนะครับ มันเป็นเลขย้อนงวดนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวบางทีนะครับ วันพรุ่งนี้หรือปรืนนี้นะครับ จะลงเร็วๆเลยนะครับสำหรับเลขช็อตเด็ดของเรานะครับ คุณครับทำให้คุณดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับสามตัวของเขาอ่านะครับ ดูแล้วมันมันก็น่านะครับน่าลุ้นจริง ๆนะครับสำหรับช็อตเด็ดในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับ ก็คงจะมา มีโอกาสปีใหม่กันแล้วครับคุณครับ สำหรับคลิปนี้จากลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ